เมื่อเราเป็นคริสเตียนเราเรียนรู้ในเรื่องของความรอดในบทที่หนึ่งไปแล้วใช่ไหมครับความเชื่อการเฝ้าเดี่ยวการอธิษฐานนะครับการพระคัมภีร์คืออะไรตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการนมัสการการนมัสการที่แท้จริงนั้นมาเป็นยังไงนะครับและมีความสำคัญยังไงนะครับพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนผู้เชื่อใหม่นะครับวันนี้เรามาเรียนด้วยกันในบทที่หกแล้วนะครับผมเราผ่านมาครึ่งทางของบทเรียนชั้นเรียนผู้เชื่อใหม่บทที่หกวันนี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการนมัสการนะครับ การนมัสการคืออะไรการนมัสการมีความหมายว่าอย่างไรและความสำคัญของการนมัสการคืออะไรก่อนที่เราจะเริ่มต้นขออนุญาตอธิษฐานเริ่มต้นกันก่อนดีไหมครับพร้อมใจการอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้อีกครั้งหนึ่งขอพระองค์ทรงโปรดนำเราในการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนชั้นเรียนผู้เชื่อใหม่ในวันนี้ในหัวข้อการนมัสการขอให้เราเข้าใจความหมายของการนมัสการที่แท้จริงเพื่อเราจะได้นมัสการพระองค์ด้วยหัวจิตหัวใจและก้นบึ้งของเราอย่างแท้จริงด้วยเพื่อเราเข้าใจความหมายและการแสดงออกของเรานั้นจะเป็นการแสดงออกที่แท้จริงจากหัวใจของเราด้วยพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ปกป้องเราตลอดการเรียนการสอนในวันนี้ด้วยขอพระองค์ทรงเปิดหัวใจของเราเข้าใจพระวจนะของพระองค์เพื่อชีวิตของเราจะเกิดผลและเป็นที่และเป็นพระพรให้กับคนอื่นต่อไปด้วยและขอมอบซึ่งกันและกันอธิษฐานทูลขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเอาละครับพี่น้องในมือของพี่น้องตอนนี้น่าจะมีบทเรียนนะครับบทเรียนชั้นเรียนผู้เชื่อใหม่แล้วนะครับมีพระคัมภีร์อยู่ในมือของพี่น้องแล้วก็หากพี่น้องมีสมุดโน้ตเล็กๆนะครับจดบันทึกเกี่ยวกับสิ่งที่พี่น้องได้รับในวันนี้ก็จะดีมากนะครับ พี่น้องครับเรามาเริ่มต้นด้วยกันใน การตั้งคำถามนะครับว่าการนมัสการที่แท้จริงคืออะไร ความหมายของพี่น้องพี่น้องเข้าใจการนมัสการคืออะไรครับเมื่อเราเป็นคริสเตียนเราเรียนรู้ในเรื่องของความรอดในบทที่หนึ่งไปแล้วใช่ไหมครับความเชื่อการเฝ้าเดี่ยวการอธิษฐานนะครับการพระคัมภีร์คืออะไรตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการนมัสการในอดีตในความเชื่อเดิมของเราอาจจะบอกว่าการนมัสการคือการ ยกย่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับการการที่จะให้เกียรติกับบรรพบุรุษของเรานู่นนี่นั่นนะครับสิ่งนั้นนะครับไม่ได้บ่งบอกถึงการนมัสการที่แท้จริงการเต้นรำการฟ้อนให้กับเทพเจ้านู่นนี่นั่นนะครับใช่การนมัสการที่แท้จริงของคริสเตียนหรือไม่ นะครับพี่น้องนั่นเป็นเพียงแค่การแสดงออกนะครับหลายครั้งที่เราอยู่ในคริสตจักรใช่ไหมครับเราเห็นมีทีม นมัสการอยู่บนเวทีทีมเต้นอยู่บนเวทีนั่นคือการส่วนหนึ่งของการนมัสการแต่การนมัสการที่แท้จริงในส่วนบุคคลเป็นการนมัสการที่ออกมาจากหัวใจของพี่น้องกับพระเจ้านะครับวันนี้การนมัสการเราขอยกตัวอย่างสองที่นะครับในสองตัวอย่างให้พี่น้องเห็นชัดๆนะครับเพื่อความเข้าใจว่าการนมัสการที่แท้จริงนั้นมาเป็นยังไงนะครับและมีความสำคัญยังไงนะครับพี่น้อง หากพี่น้องมีบทเรียนในมือนะครับเราจะดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเรื่องของหญิงกับน้ำมันหอมนะครับมาระโกบทที่สิบสี่ข้อที่สามถึงเก้านะครับก็ผมจะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับจะอ่านแค่บางข้อแต่ถ้าพี่น้องมีเวลาหนุนใจพี่น้องให้กลับไปอ่านหลายๆรอบนะครับพี่น้องจะเห็นภาพของการนมัสการของหญิงคนนี้มากขึ้นนะครับหรือถ้าเราเปิดในพระคัมภีร์นะครับข้างบนนะครับเราเรียกว่ามันจะมีวงเล็บเล็กๆนะครับก็จะมีตัวย่ออักษรย่อเพื่อให้มันจะ อ้างอิงถึงพระธรรม ในที่อื่นด้วยนะครับอย่างเช่นในพระธรรมมาระโกบทที่สิบสี่ข้อที่สามถึงเก้าถ้าเราเปิดในพระคัมภีร์ด้านบนก็จะวงเล็บว่าให้เรากลับไปดูในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสองนะครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นจนถึงข้อที่แปดนะครับก็จะมีบันทึกเรื่องราวเรื่องเดียวกันเลยแต่รายละเอียดบางอย่างอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ไป รายละเอียดจะเยอะกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าครับรายละเอียดจะเยอะกว่านะครับผมจะเปิดสองที่ไปพร้อมกันเพื่ออธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับพี่น้องครับสถานการณ์ตอนนี้คืออะไรครับสถานการณ์ตอนนี้คือ เป็นช่วงเวลาก่อนปัสกาหกวันในพระธรรมยอห์นบอกว่าในบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งก่อนก่อนปัสกาหกวันพระเยซูเสด็จมาถึงหมู่บ้านเบธานีนะครับตอนนี้เป็นบ้านที่อยู่ของลาซารัสนะครับตอนนี้มาธาและมารีปฏิบัติพระองค์อยู่นะครับหลังจากนั้นในคืนนั้นเองนะครับมารีนะครับซึ่งเป็นคนน้องนะครับก็ก็คือหรือว่าในมาระโกบทที่สิบสี่จะพูดถึงว่ามีหญิงคนหนึ่งคนนี้ก็คือมารีนั่นเองนะครับได้นำเอาน้ำหอมนาราดาน้ำหอมนาราดาเนี่ย เป็นน้ำหอมที่มีราคาแพงมากในอดีตนะครับแล้วก็ในบางที่บันทึกไว้ว่าในสมัยก่อนไม่ได้มีบรรจุภัณฑ์เหมือนกับสมัยนี้ที่เปิดใช้ได้หลายครั้งนะครับแต่ในสมัยก่อนคือถ้าหากเราจะใช้น้ำหอมที่มีราคาแพงเราจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวคือการทุบหัวนะครับทุบไอ้ตรงที่ฝาเปิดพอทุบฝาเปิดเสร็จปุ๊บก็น้ำหอมเนี่ยก็จะระเหยออกมาแล้วก็จะต้องใช้ให้หมดภายในครั้งเดียวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่านาราดาน้ำหอมนาราดาคือหนึ่งมีราคาแพงสองใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับสามคือเราใช้ในโอกาสที่สำคัญที่สุดสำคัญมากๆเท่านั้นนะครับเพราะมันมีราคาแพงนะครับในพระคัมภีร์บอกว่ามีราคาจนถึงเป็นไงครับสามร้อยเดราริอันหมายความว่าอะไรในอดีตคำว่าหนึ่งเดราริอันเท่ากับค่าแรงของหนึ่งวันนั่นเองนะครับสามร้อยเดราริอันพูดง่ายๆสั้นๆก็คือเท่ากับค่าแรงของคนงานหนึ่ง หนึ่งปีนะครับแต่ว่าผู้หญิงคนนี้มารีคนนี้ ได้เอานำเอาน้ำหอมนาราดามูลค่า ค่ามูลค่าของน้ำหอมนี้ในหนึ่งเท่ากับหนึ่งปีในค่าแรงนะครับมาใช้ในครั้งนี้นะครับมาใช้ทำอะไรครับพี่น้องเรามาดูนะครับเรื่องราวบอกว่าเขาได้เปิดพระอบนะครับก็คือเปิดฝาออกมาแล้วก็เทชโลมบนพระเศียรของพระองค์พระองค์ในที่นี้คือในพระเยซูคริสต์นะครับจนถึงตรงเท้าเลยนะครับในยอห์นพูดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นให้คำอธิบายรายละเอียดว่า ได้ชโลมเอาน้ำหอมที่มีราคาแพงชโลมที่เท้าของพระเยซูคริสต์และก็ได้เอาเส้นผมของตัวเองเนี่ยมาเช็ดที่เท้าของพระเยซูคริสต์นะครับ สิ่งนี้ได้สื่อถึงอะไรและเกี่ยวข้องอะไรกับการนมัสการครับพี่น้อง ครับการนมัสการที่เราเห็นอยู่ข้างนอกนะครับที่ที่นมัสการที่โบสถ์เรานั้นเป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้อง แต่สิ่งที่สำคัญจากบทเรียนข้อนี้คือการนมัสการที่แท้จริงนั้นออกมาจากหัวใจของเราถวายแด่พระเจ้านะพี่น้องเพราะฉะนั้นการนมัสการนะครับไม่ได้จำกัดอยู่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเท่านั้นแต่การนมัสการที่แท้จริงนั้นออกมาจากหัวใจขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับออกมาจากหัวใจของเราให้กับพระเจ้านะครับ เพราะมารีคนนี้เขารู้ว่าพระเยซูคริสต์จะต้องถูกตรึงบนไม้กางเขนและสิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ยแสดงออกถึงความรักที่เขามีต่อพระเยซูคริสต์ความรักที่เขามีต่อพระเจ้านะครับสิ่งที่เขาแสดงออกนั้นเป็นสิ่งที่เขาแสดงออกมาจากหัวใจเพราะหัวใจของเขามีการนมัสการพระเจ้านะครับ ด้านภายนอกนะครับการในมันก็ปรากฏออกมาในเชิงปฏิบัติเขาจึงปฏิบัติพระองค์ได้นะครับอย่างไม่คะเขินไม่ละอายด้วยนะครับการที่เราใช้ผมของเราในการเช็ดเท้าให้กับใครบางคนหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเรายอมจำนน อย่างแท้จริงเลยนะครับพี่น้องใช่ไหมครับโดยเฉพาะในวัฒนธรรมไทยเราใช่ไหมครับไม่มีใครอยากให้ อยากให้ใครมาแตะต้องศีรษะของเราหรือหัวของเราใช่ไหมครับแต่พี่น้องนะครับแต่ว่าผู้หญิงท่านนี้นะครับ มารีนะครับได้นำเอาสิ่งที่มีเกียรติที่สุดในชีวิตของเธอสิ่งที่ถือว่ามีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของเธอได้มาถวายให้กับพระเยซูคริสต์นะครับเอาละครับทีนี้เรากลับมาดูในบทเรียนของเรานะครับ การนมัสการจึงเป็นการแสดงออกที่เต็มไปด้วยอะไรครับพี่น้องความรัก การแสดงออกที่เต็มไปด้วยการเคารพและเทิดทูนต่อพระเจ้าของเรานะครับไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การเต้นที่เรามองเห็นการรำการร้องเพลงหรือการเล่นดนตรีเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงการอธิษฐานการขอบพระคุณและการสรรเสริญสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยนะครับเราเวลาที่เรานมัสการพระเจ้านะครับในที่คริสตจักรนะครับพี่น้องเราช่วงเวลานั้นเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยว่าเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีที่เรามีอยู่ในชีวิตปัจจุบันนี้เราขอยกย่องและนมัสการพระเจ้า อธิษฐานไปด้วยนมัสการไปด้วยใช่ไหมครับเราร้องเพลงไปด้วยเราขอบพระคุณพระเจ้าไปด้วยนี่ก็เป็นการนมัสการพระเจ้าเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องและการถวายในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อหกถึงสิบห้าเช่นเดียวกันการถวายไม่ว่าจะเป็นถวายความสามารถของเราให้กับคริสตจักรรับใช้พี่น้อง หรือเราถวายเงินทองที่เรามีอยู่ให้กับพี่น้องถวายเวลาให้กับพี่น้องสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการนมัสการเหมือนกับหญิงนะครับหญิงมารีคนนี้เป็นไงครับเขาถวายเงินทองโดยการเอาน้ำหอมที่มีราคาแพงเขาถวายร่างกายของเขาในการทำความสะอาดพระเยซูคริสต์ก็เป็นการถวายเช่นเดียวกันเป็นการนมัสการพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้น นมัสการไม่ได้จำกัดอยู่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเหมือนที่มนุษย์เราเข้าใจนะครับแต่พระเจ้าปรารถนาการนมัสการที่แท้จริงที่มาจากไหนครับพี่น้องหัวใจของเราให้กับพระเจ้านะครับนี่คือการนมัสการที่แท้จริง เพราะฉะนั้น สามสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับผู้หญิงที่ได้ชโลมน้ำมันหอมให้กับพระเยซูได้สอนเราถึงลักษณะที่แท้จริงของแผ่นดินสวรรค์นะครับสามสิ่งนะครับสิ่งที่หนึ่งคือการนมัสการคือการมอบทุกอย่างด้วยความเชื่อให้กับพระองค์นะครับมอบทุกอย่างที่ด้วยความเชื่อให้กับพระองค์นะครับเขา ความให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีอยู่กับพระกับพระเยซูคริสต์เขามอบความเชื่อของเขามอบหัวใจของเขา นะครับมอบความสามารถและทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาให้กับพระเยซูคริสต์นี่เป็นคำถามของเรานะครับแล้วเราล่ะและพี่น้องล่ะครับพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยสิ่งที่พี่น้องมีอยู่ไหมครับใช่ไหมครับนี่เป็นคำถามที่เราจะต้องตอบกับพระเจ้าด้วยข้อที่สอง การนมัสการนะครับ เป็นการแสดงออกถึงความเชื่อของเราครับพี่น้องพี่น้องเรามีความเชื่อในพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ดีครับแต่การแสดงออกการมีความเชื่อที่แสดงออกมานั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันในพระคัมภีร์บอกในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หกนะครับเราบอกว่าถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าไม่ได้เลยนะครับคือผู้หญิงคนนี้เขามีความเชื่อมารีมีความเชื่อในพระเจ้าและเขาแสดงออกในเชิงปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องในเมื่อเรานมัสการพระเจ้านะครับเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อของเราที่มีต่อพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันข้อที่สามคือการนมัสการพระเจ้าเป็นหน้าที่ที่สำคัญอันดับแรกของผู้เชื่อนะครับการนมัสการของพระเจ้าเป็นหน้าที่ด้วยเหมือนกันนะครับเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าของเรานั้น เป็นพระเจ้าแห่งความรักและเราไว้วางใจพระองค์ ยอมมอบ ความเชื่อของเราไว้ในพระเจ้านะครับและก็เป็นหน้าที่ของเราด้วยที่เราจะแสดงสิ่งนั้นออกมานะครับทีนี้เราก็มาดูกันว่าคำถามก็คือว่า ท่านนมัสการพระเจ้าด้วยวิธีการใดบ้างครับพี่น้องนะครับในชีวิตของพี่น้องเราสามารถนมัสการพระเจ้าได้หลายรูปแบบนะครับผ่านทางการอธิษฐานและนมัสการการสรรเสริญพระเจ้าหรือว่าการร่วมร่วมประชุมในที่นมัสการกับพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น มีรูปแบบหลายอย่างมากนะครับพี่น้องสามารถที่จะ บอกถามตัวเองนะครับว่าตอนนี้พี่น้องนมัสการพระเจ้าด้วยวิธีไหนอยู่นะครับนี่เป็นคำถามที่พี่น้องจะต้องถามตัวเองด้วยนะครับ มาดูตัวอย่างที่สองนะครับเรื่องของมารีและมาธาในลูกาบทที่สิบข้อ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับที่เกิดขึ้นในก่อนตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเมื่อพระเยซูคริสต์กับเหล่าสาวกกำลังมาที่บ้านของมาธาและมารีนะครับพี่น้อง สิ่งแรกที่มาธาทำก็คืออะไรครับวิ่งเข้าไปในห้องครัวจัดการนะครับจัดการเข้าของแล้วก็พยายามที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์และเหล่าสาวกเนื่องจากว่าในสมัยก่อนไม่มีรถราใช่ไหมครับพี่น้องเวลาที่เขาเดินทางก็ต้องเดินเท้าเปล่าซะส่วนใหญ่แน่นอนว่า พระเยซูคริสต์และเหล่าสาวกเนี่ยต้องหิวต้องเหนื่อยใช่ไหมครับแล้วก็ต้อง เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางเพราะฉะนั้นมาธาเขาคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้นะครับก็ไปจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มสถานที่พักผ่อนให้กับเหล่าสาวกแล้วก็พระเยซูคริสต์นะครับถามว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดอะไรเลยมาธาก็ทำเพื่อที่จะเอาใจพระเยซูคริสต์แล้วก็เอาใจเหล่าสาวกก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับพี่น้อง แต่นี้มารีล่ะครับส่วนมารีเขาทำอะไรครับมารีเองเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยมารีเขา สิ่งที่สิ่งแรกที่มารีเห็นเมื่อเห็นพระเยซูคริสต์คือวิ่งเข้าไปหาพระเยซูคริสต์ก่อนวิ่งเข้าไปหาพระเยซูคริสต์ไปอยู่ใกล้ๆกับพระเยซูคริสต์นะครับนี่เป็นสิ่งแรกที่มารีได้ทำ มารีไม่ได้ช่วยมาธาทำในครัวเลยจนกระทั่งมาธามองมารีหลายทีแล้วครับมารีไม่ยอมตอบกลับสักทีนะครับก็อาจจะตะโกนเรียกหรือยังไงก็ตามแต่มารีไม่สนใจมารีอยู่พยายามที่จะอยู่ใกล้พระเยซูคริสต์ให้นานที่สุดให้มากที่สุดนะครับจนกระทั่งมาธานะครับก็วิ่งออกมาเรียกมารีให้กลับเข้าไปช่วยนะครับพระเยซูบอกว่ามาธามาธาเอ๋ยเธอกระวนกระวายและร้อนใจหลาย หลายอย่างเหลือเกิน สิ่งที่จำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียวและมารีก็เลือกเอาส่วนที่ดีนั้นใครจะชิงเอาจากเธอไปไม่ได้นะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องราวนี้คือว่า มารีได้เห็น และต้องการพระเยซูคริสต์เป็นสิ่งแรกในชีวิตของเธอเธอพุ่งไปและแสวงหาสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอนั่นก็คือการปฏิบัติพระเจ้านั่นก็คือการแสดงออกถึงความเชื่อที่เขามีต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแต่มาธาสิ่งที่มาธาทำนั้นไม่ได้ผิดนะครับแต่มาธานั้นได้มองเอารูปร่างหรือว่าสิ่งนอกสิ่งภายนอกนะครับการปฏิบัติสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการทรงสถิตของพระเจ้าหรือการเข้าไปหาพระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าพี่น้องเราอ่านพระคัมภีร์นะครับเราดูในเรื่องราวต่างๆนะครับพระเยซูคริสต์นั้นก็ได้ เลี้ยงผู้คนมากมายจากขนมปังห้าก้อนปลาสองตัวใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์ได้เลี้ยงไม่เพียงแค่เลี้ยงคน ห้าพัน คนยังเลี้ยงคน สี่พัน คนเลี้ยงอีกหลายต่อหลายครั้งมากนะครับ อาหารการกินสำหรับพระเยซูคริสต์แล้วไม่ได้เป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายหรือไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับแต่พระเยซูคริสต์ปรารถนาให้เราเข้าหาพระเยซูคริสต์เป็นอันดับแรกมากกว่ากันนะครับนี่เป็นความหมายของพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองมาธาถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดนะครับแต่มารีได้เลือกเอาสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่มาธาทำอยู่นั้นนะครับนี่เป็นบทเรียนที่เราได้เรียนเพราะฉะนั้นแล้วคำถามก็คือว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับการนมัสการของเรานะครับพี่น้อง การนมัสการของเราคือการที่เราแสวงหาการทรงสถิตของพระเจ้านะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าการที่เราแสวงหาพระเจ้าเป็นลำดับแรกก่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเวลาที่เรานมัสการพระเจ้าเนี่ยเราคิดถึงความรักของพระเจ้าคิดถึงการเสียสละของพระเยซูคริสต์เจ้า เราสำแดงออกถึงความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าเป็นอันดับแรกเพราะอะไรครับเพราะเราต้องการที่จะอยู่ใกล้กับพระเจ้าและพระเจ้าอยู่กับเราในเวลาที่เรานมัสการ เราไม่สนสิ่งอื่นใดใช่ไหมครับเราไม่ได้พะวงถึงสิ่งอื่นใดและในพระคัมภีร์ก็บอกคือเราไม่กระวนกระวายกับสิ่งอื่นใดเพราะว่าในช่วงเวลาที่เรานมัสการพระเจ้านั้นเป็นช่วงเวลาที่เราใช้เวลากับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวนะครับถึงแม้เราอยู่ท่ามกลางพี่น้องท่ามกลางสถานที่นมัสการนะครับแต่เรากำลังนมัสการพระเจ้าเป็นการส่วนตัวระหว่างเรากับพระเจ้าเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับหลายๆครั้งที่เราอยู่ในสถานที่นมัสการหรือว่าในคริสตจักรนะครับเราก็จะเห็นว่าพี่น้องหลายๆคนเหมือนเวลาที่เขานมัสการเหมือนเขาอิ่มกับพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาบางคนก็ร้องไห้ใช่ไหมครับพี่น้องบางคนก็มีการสัมผัสที่มาจากพระเจ้าบางคนก็คือไม่สนใจว่าข้างนอกพี่น้องเขา ทำอะไรกันอยู่นะครับแต่เขากำลังตกอยู่ในภวังค์การทรงสถิตกับพระเจ้าอย่างเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันบทเรียนที่เราได้เรียนจากเรื่องของมารีมาธาก็คือการที่เราแสวงหา พระเจ้าเป็นลำดับแรกนั้นสำคัญยิ่งกว่าการแสวงหาสิ่งของต่างๆภายในโลกนี้นะครับ พี่น้องครับนี่ก็คือความหมายของการนมัสการนะครับว่าการนมัสการที่แท้จริงเป็นการนมัสการที่เริ่มต้นมาจากหัวใจของเรา ที่สำแดงแสดงออกมาในเชิงปฏิบัตินะครับการปฏิบัติที่เราเห็นข้างนอกนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่สิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยคือการที่เรานมัสการมอบหัวใจมอบคำสรรเสริญทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตของเราอยู่ในหัวใจของเรานั้นถวายให้แก่พระเจ้าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัยนะครับเหมือนในพระคัมภีร์บอกว่าให้เราถวายหัวใจของเราถวายชีวิตของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตให้กับพระเจ้านะครับโอเคเราจะพูดในรายละเอียดกันมากขึ้นในบทต่อๆไปนะครับ ก็วันนี้เราจะจบท้ายด้วยข้อคัมภีร์ตอนท้ายนะข้อคัมภีร์ท่องจำในตอนท้ายในยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามนะครับยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามพูดดังนี้ครับแต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนที่นมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ อีกครั้งหนึ่งนะครับยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามบอกว่า แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนที่นมัสการพระเจ้านมัสการอย่างแท้จริงจะนมัสการพระบิดาด้วยอะไรครับจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามนะครับพระเจ้าปรารถนาคนที่นมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณ และความจริงนะครับพระพระบิดาทรงพอพระทัยคนคนเช่นนั้นนะครับ ทิ้งท้ายด้วยคำถามท้ายบทครับการนมัสการมีความสำคัญกับชีวิตคริสเตียนอย่างไรบ้างนะครับการนมัสการไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะครับแต่เป็นการนมัสการที่ออกมาจากหัวใจพี่น้องสามารถนมัสการ พระเจ้าในเวลาที่พี่น้องรู้สึกยากลำบากหรือในเวลาที่พี่น้องรู้สึกมีความสุขที่สุดนะครับการนมัสการกับชีวิตคริสเตียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้เลยจริงๆนะครับพี่น้องเพราะว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยการนมัสการที่มาจากจิตวิญญาณและความจริงนะครับขอให้เราเรียนรู้การนมัสการพระองค์ไปไปพร้อมๆกันนะครับในการเติบโตกับพระเจ้าในช่วงเวลาที่เรายังอยู่ในโลกนี้ให้การนมัสการเกิดขึ้นช่วงทุกช่วงเวลาในชีวิตของเราทุกๆวันในชีวิตของเรานะครับเพราะการนมัสการนำมาซึ่งความปิติยินดีและการพอพระทัยของพระเจ้าด้วยโอเคครับพี่น้อง สำหรับคาบเรียนนี้นะครับในเรื่องการนมัสการก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มีคำถามข้อพระคัมภีร์ท่องจำและก็คำถามท้ายบทนะครับพี่น้องมีเวลา หนุนใจพี่น้องท่องพระวจนะคำของพระเจ้าเราลองกลับไปอ่านในพระธรรมยอห์นนะครับบทที่สิบสองหรือในพระธรรมลูกาอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับตัวอย่างสองตัวอย่างนี้นะครับให้เราเรียนรู้ว่าการนมัสการที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรและพบกันใหม่คาบหน้าในในหัวข้อการสามัคคีธรรมนะครับร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่พระองค์ทรงเน้นย้ำว่าการนมัสการที่แท้จริงนั้นเป็นการนมัสการที่ออกมาจากจิตวิญญาณและความจริงพระเจ้าขอพระองค์ได้รับเกียรติจากการนมัสการทุกการนมัสการในชีวิตของเราและรวมถึงพี่น้องที่ดูรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ ที่เขาจะนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงและเติบโตกับพระองค์มากขึ้นและรู้จักกับพระองค์มากขึ้นรู้จักหนทางที่พระองค์ทรงนำชัดเจนและได้ยินเสียงของพระองค์ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยพระเจ้าขอยกย่องพระนามของพระองค์และนมัสการพระนามของพระองค์ตลอดไปเป็นนิจเราทูลขอการทรงนำและสติปัญญาและของความรักและพระพรจากพระองค์ด้วยอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ